บรรยากาศหน้าสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับวัน
ขออีกรอบขออีกรอบแบบดังๆก่อน ขอแบบดังๆส่งกำลังใจให้หน่อย
ชิงแชมป์บรรยากาศนะครับก็คนเยอะมากนะครับคึกคักมากครับ
โอ้โห
รถ
บอกเลยว่า
ตุ๊กๆนี่ออกตลอดเวลานะครับ
น่ารักจังขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อันนี้ของที่ระลึกนะครับ เพียบนะครับ ก็คนก็ทยอยเข้ามาเยอะ
ใช่ใช่หนูจำได้ว่ามาทุกวันนะคะ
เออบูธฮอนด้านะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศครับรถตุ๊กๆนะครับ
เองก็มีแผนจะส่งเด็กเข้าสู่ระดับ World Grand Prix ภายในปี
ด้วยนะ
สองพันยี่สิบหกด้วย
อ่า
อันนั้นเป็นเป้าหมายเราครับครับผมที่จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับผม
ตอนนี้นะคะ เรายังมี
ก่อนจะไปถึง สองพันยี่สิบหก วันนี้ตอนนี้มาร่วมกันส่งกำลังใจให้กับผู้ชายคนนี้กันก่อนค่ะ
อันนี้เป็นตุ๊กๆนะครับ บรรยากาศ คึกคักมาก
เจ้าของรถหมายเลข สามสิบสอง ค่ะไอเดียกฤตพัฒน์เขื่อนคำกับครั้งแรกในมอเตอร์ไซค์ใน World Grand Prix
เราจะเข้า stand มาเวส stand ฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ หน้าสนาม ก่อนนะครับ
จะไปถึงไหน
และนี่คือ progress ของเขานะคะ
ผมพี่ไปแกนไหมเอ่ย
เราจะเห็นภาพของการทำสมาธิของน้องนะ
ปาตาโลเดี๋ยวตัวเอง
เพราะว่าโดยปกติแล้ว
เดี๋ยวแวะส่ง
ก็เดี๋ยวตรงนี้เป็นจุดขึ้นรถ shuttle service นะครับก็บรรยากาศคึกคักมากนะ แน่นนะครับคนแน่นนะฝรั่งเพียบเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ อะไรเนี่ย ก็รถตุ๊กๆมารอเยอะมากแล้วตลอดเวลานะครับ เต็มออกเต็มออก นะครับ
Of course, it's just congratulations to Sunrise, and this is first time to the wild card this year, and uh, we are expecting that to do the best uh, in the race and to try to score the points. But still, now we have the nineteen laps to go, and anything, anything could happen there. So we will try to stay strong.
ก็หน้าสนามนะครับ คึกคักมาก
บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดค่ะบริษัทนะคะ
ก็มีบันไดให้ขึ้นนะ ชิวๆนะ
นะคะ
สบายๆฮะก็
โมโต
ไปนะ อากาศดีครับลมเย็นครับมีเมฆแล้วนะครับ
นะคะผู้สนับสนุน
ก็วันนี้น่าน่าจะสนุกมากครับวันชิงแชมป์ครับอากาศดีครับ
เฉพาะนะคะส
ร้อน อ้าวนิดหน่อยแล้วก็เย็นบ้างครับมีแต่มีลมนะสนุกนะวันนี้
ส่วนด้วยนะคะสนับสนุนในอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับงานโอ
ดูแล้วเดี๋ยวเรา เราไปมาเวสแทนนะ
อาร์ Thailand นะคะ Grand
ก็คึกคัก
Grand Prix นะคะ สองพันยี่สิบสาม
คึกคัก เดือน
นะคะณช้าง International Circuit ในวันนี้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านนะคะแล้วก็
ประมาณนั้น เราก็
คณะทีมงานของท่านนะคะก็ได้มีโอกาสนะคะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะบริเวณณตรงจุดนี้นะคะเพื่อเป็นการให้กำลังใจนะคะสำหรับหน่วยงานต่างๆนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะในส่วนของภาครัฐและเอกชนนะคะเราชาวจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งเป็นอย่างมากเลยนะคะที่ได้มีโอกาสนะคะให้ได้รับใช้นะคะแล้วก็ได้
บรรยากาศครับ ก็ข้างหน้าเป็นลานจอดรถนะครับ คึกคัก ก็รับรองครับ บรรยากาศครับแต่แต่ผม
มาเยี่ยมชมงานนะคะสุดอลังการมอเตอร์จี
ไม่นั่งตุ๊กๆเดี๋ยวผมจะไปนั่งรถ มอเตอร์ไซค์อี
พีในครั้งนี้ด้วยนะคะค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะนะคะในส่วนของนะคะการงานในวันนี้นะคะสุดยอดสุดอลังนะคะของ
วีนะเอาบรรยากาศมาให้ชมครับหน้าสนามครับ คึกคักนะหน้าสนามช้างครับ นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วเพราะว่าที่นั่ง
กีฬานะคะสองล้อ
คนเยอะมากนะ คลิปนี้ก็จบจบตรงนี้กัน สวัสดีครับ